เรื่องน่ารู้จากมิลินทปัญหา ทำไมพระพุทธเจ้าทรงแสดงของลับแก่เสลพราหมณ์ พระยามิลินกษัตริย์ชาวกรีกที่มาปกครองชมพูทวีป ทรงสงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าทรงแสดงของลับทั้งที่พระองค์ตรัสสอนว่า ความสำรวมทางกาย วาจาและใจเป็นของดี ความสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นของดี แล้วเหตุใดพระองค์ทรงแสดงของลับอันซ่อนอยู่ในฝัก แก่เสลพราหมณ์ต่อหน้าเหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระองค์ทรงแสดงแลบพระชิวหา ลิ้น ออกแยงช่องพระโสต หูทั้งสอง และทรงแลบพระชิวหา ปิดพระนราชหน้าผาก ทรงไม่สำรวมในสิ่งที่ควรปกปิด หากพระองค์ทรงสอนเรื่องสำรวมว่าเป็นการกระทำที่ดี การแสดงวัตถุคุยหะ อวัยวะเพศชาย แก่เสลพราหมณ์ต้องเป็นเรื่องที่ผิด ถ้าการแสดงของลับอันไม่สำรวมกลายเป็นสิ่งที่ถูก การสำรวมกลายเป็นเรื่องที่ผิด ปัญหานี้สร้างความสงสัยยิ่งนัก ขอพระนาคเสนโปรดวิสัชนาเพื่อกำจัดความสงสัยด้วยเถิด พระนาคเสนวิสัชนาว่าสองกรณีที่พระมหาบพิตรถามเป็นจริงทั้งหมด แต่ว่าการที่พระพุทธองค์กระทำไปเพื่อให้เสลพราหมณ์คลายความสงสัย ซึ่งเป็นการแสดงด้วยฤทธิ์ให้เสลพราหมณ์เห็นเป็นเงาเท่านั้น พระยามิลินตรัสถามต่อว่า เหตุใดคนในที่นั่นจึงไม่เห็นมีแต่เสลพราหมณ์เท่านั้นที่เห็นของลับของพระคุณเจ้า พระนาคเสนกล่าวว่า มหาบพิตรเคยเห็นคนป่วยที่อยู่ท่ามกลางหมู่ญาติหรือไม่ พระยามิลินตรัสตอบว่า เคยพระคุณเจ้า พระนาคเสนถามพระยามิลินว่า มหาบพิตรคิดว่า ญาติทั้งหมดจะทราบถึงอาการป่วยของคนที่ป่วยหรือไม่ พระยามิลินตรัสตอบว่า ไม่น่าจะทราบกันทุกคนขอรับ พระนาคเสนกล่าวว่า แล้วหากภูตผีเข้าสิงคนจะมีคนเห็นหรือไม่ พระยามิลินตรัสตอบว่า ไม่เห็นขอรับพระคุณเจ้า พระนาคเสนกล่าวว่า เมื่อมีเสลพราหมณ์คนเดียวที่สงสัยในของลับของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงแสดงให้เขาเห็นเพียงคนเดียว พระยามิลินสรรเสริญพระพุทธองค์ว่า พระองค์ทรงแสดงในสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้เพียงคนเดียว ให้คนเดียวเห็นได้เป็นสิ่งที่ใครก็ทำได้ยาก พระนาคเสนกล่าวเสริมว่า เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงของลับ ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงธรรมดา เพราะทรงบันดาลเงาให้เห็นเป็นของลับเท่านั้น เมื่อเสลพราหมณ์เห็นก็คลายความสงสัยแล้ว ถึงจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก การแสดงของลับถึงจะเป็นเรื่องที่ไม่สำรวม แต่เพื่อให้สัตว์ได้เข้าถึงธรรม พระองค์จึงทรงทำเพื่อดับความสงสัยนั้น พระยามิลินตรัสขึ้นว่า ดีแล้วพระคุณเจ้า ท่านได้แก้ไขปัญหาข้อนี้ให้ความกระจ่าง ช่วยกำจัดความสงสัย เหมือนป่าดงรกได้รับการถาง ทำที่มืดให้สว่าง ทำให้เกิดจักษุคือปัญญา การที่พระนาคเสนอุปมากรณีพระพุทธเจ้าแสดงของลับให้เสลพราหมณ์เห็นกับกรณี 1. คนป่วยฉับพลันท่ามกลางหมู่ญาติ ญาติที่อยู่ใกล้คนป่วยที่สุดถึงจะรู้ว่าคนป่วยมีอาการอย่างไร ส่วนญาติที่อยู่ห่างออกไปย่อมไม่ทราบอาการ และกรณีที่สองที่ผีสิงคนก็มีเพียงคนที่ถูกสิงเท่านั้นที่เห็นผีตนที่เข้าสิง ดังนั้นกรณีของพระพุทธเจ้าแสดงของลับ เพื่อให้เสลพราหมณ์คลายความสงสัยเรื่องมหาปุริสลักษณะ จึงทำให้เสลพราหมณ์แน่ใจแล้วว่ามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกจริง ในเสลสูตรกล่าวว่า หลังจากเสลพราหมณ์แน่ใจแล้วว่า พระสมณโคดมคือพระพุทธเจ้าจริง จึงทูลขอบวชในสำนักของพระองค์ทันที